อันนี้เฮาเป็นเป็นยุค คอนๆ ปลายปลายพุทธศาสนา ก็ที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าแน่อยู่ดอก องค์นี้ก็อยากเป็นพุทธเจ้าอยู่พะนะ เออ ถึงว่าเป็นพุทธเจ้าเขาก็จมอยู่ในใจหันละ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถหายใจออกใจเข้านำอยู่นี่ล่ะพะนะ <coughs> มานี่ เฮาก็สิได้พบพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าสังฆเจ้า หมายความว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยอยู่ในอายตนะพระนิพพาน รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะตาหูจมูกลิ้น ของพระอริยะทั้งหลายอยู่ในอายตนะพระนิพพาน คือคือว่าโลกพระนิพพาน ตายไปหมดแต่ว่าเป็นโลกทิพย์ อีกอันหนึ่ง บ่เกิดบ่เจ็บบ่แก่บ่ตาย อยู่ตลอดกาลนานอยู่สั่น แปลว่าผู้สิ้นกิเลสแล้ว คือโลกพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง แม้นบ่เกิดบ่เจ็บบ่ตายก็อยู่อย่างสั่นล่ะ ตลอดกาลนาน บัดนี้ยังมีพุทธเจ้าอีกข้างหน้า คือพระศรีอริยเมตไตร ถ้าอยากปรารถนาเห็นเพิ่นให้สิ้นศาสนาพระโคดมก่อนปะนะ ต่อไปศาสนาพระศรีอริยะ จังสิมาโปรด เมื่อพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็สิมีพุทธเจ้าอีก เข้าพระองค์ คือ รามพุทโธ เนี่ยอันนี้ก็หอนวับวับคือกัน
ว่ามันหอนเต็มหาเราบุไม่ก็หอนเลย
พุทธเจ้าข้างหน้าก็มีหลาย
จริงไหม กูนี่ตายมาแล้ว มึงไม่รู้หรอกว่ามึงจะเจออะไร มันเป็นเส้นบางๆระหว่างโลกกับกับโลกนี้กับโลกนะตอนนั้น ยังไงมึงก็ต้องไปแน่นอนแล้วไปในสิ่งที่มึงไม่รู้เนี่ย ฮะ มึงจะอนาจใจขนาดไหนล่ะตอนนั้น มึงเชื่อไหมแม้แต่พระราชามหากษัตริย์เนี่ย ตอนยังไม่ตายตอนหายใจยังป่วยอยู่นี่ก็เป็นกษัตริย์อยู่นะ เป็นพระราชาอยู่แต่ตอนตอนมึงตายไปเนี่ยในในโลกตัวนั้นน่ะ มึงจะไม่ได้เป็นอะไรเลยมึงจะน่ากลัวไหม มันเหมือนกันเลยตอนนั้น ไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย นะ มึงจะเห็นความน่ากลัวน่าสยดสยองมากตอนนั้น เพราะมันมืด มันมองไม่เห็นอะไร และไม่มีใครรู้จักมึงแม้แต่ทรัพย์สมบัติในบ้านที่มึงมีไว้เนี่ยแม้แต่เพื่อนมึงเมียมึงลูกมึง มึงจะไม่มีใครเลย มึงจะไปคนเดียวเลยตอนนั้น แล้วมึงจะไปเผชิญกับอะไรนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะ ฮะ มึงไม่เจอหรอกกูเจอมาแล้ว จำไว้ตอนนั้นน่ะมึงไม่อยากรวยหรอกมึงเชื่อสิ และไม่มีอะไรช่วยมึงได้ หมอก็ช่วยไม่ได้ตอนนั้น จำไว้ และสิ่งที่มึงมั่นใจอ่ะ คือความดี คือผลที่มึงทำไว้ ตอนนั้นแหละมึงจะต้องพึ่งตัวนั้นแหละ นะ ยิ่งมึงทำความชั่วมากเท่าไหร่ตอนนั้นมึงจะยิ่งน่ากลัวมาก <laughs> เชื่อดิ เออนี่แหละ มึงจะวัดกันตรงนั้นเลย อะ จริงไหม แล้วมึงมึงไม่เคยทำมึงจะระลึกได้ได้ยังไง ฮะ จริงไหม แล้วมึงทำชั่วมากๆมึงก็ระลึกได้จากความชั่วสิเพราะเป็นสัญญามึงอะ แล้วมึงจะไปดีได้ยังไง มึงจะมั่นใจได้ยังไงล่ะตอนนั้นมึงก็จะระลึกในความชั่วมึงจะกลัวมากเลย นะ เข้าใจไหม อ่าถ้ากูจะอุปมามึงเห็นง่ายๆ จริงไหม ก็เหมือนมึงเนี่ยจะเดินทางไปกรุงเทพเนี่ย จากนี้ไป มึงไม่เคยไปนะแล้วมึงไม่มีบ้านมีช่องไม่มีเงินมีทองเลย มึงจะลำบากไหม ฮะ จริงไหม แต่ ทองมีบ้านล่ะ สบายใจไหม นั่นแหละ นะ
มันเหมือนเราไปในที่ที่ไม่รู้จัก
ใช่ นะแต่นี้มึงมีบุญกุศลที่ทำไว้อย่างเงี้ย ทำความดีความงามไว้เหมือนมึงมีบ้านมีรถมีเงินมีทองเงี้ยฮะ เห็นไหม เออมึงก็จะเรื่อยๆสบายแต่ไอ้คนที่ไม่เคยทำไว้ล่ะมีแต่ความชั่วเร็วทรามต่ำช้าฮะ เออ แล้วก็ไม่มีตังค์ในกระเป๋าด้วย ฮะ โอ้ยมึงลองคิดดูแล้วกันฮะ ฮะ หาเงินหาทองได้หาทรัพย์ได้ หลวงตาก็เลยบอกว่าทุกคน มีทรัพย์อยู่ในตัวทุกคนแต่เรากลับทำลายความทรัพย์ตัวนั้น ก็คือความเสื่อม อ่ะคือทำลายศีลนั่นเอง อ้าวทำไมพูดอย่างนั้น อ้าว ก็พระพุทธเจ้าก็พูดว่า สีเลนะสุขติงยันติ นี่ศีลนำไปสู่ความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลนำไปสู่นิพพาน ศีลก็คือใจเรานี่แหละ เมื่อเราไม่มีศีลใจเราก็เสื่อมคนอื่นก็เสื่อมเห็นไหม คำว่าอบายยมุขอบายแปลว่าเสื่อมมุขแปลว่าประตู อ่ะ อ่าเห็นไหม อ่า เมื่อเราเดินเข้าไปสู่ประตูแห่งความเสื่อมหรืออบายมุขนั้น เราก็ทำลายศีลทำลายตัวตนของเราทำลายความน่าเชื่อถือมันจะมีโภคทรัพย์เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีศีลนะเออเห็นไหม ศีลหมายถึงขันติอดทนทุกอย่างนะเออมีหิริโอตปะ นะ มีความละอายแก่ใจมีความเกรงกลัวต่อบาปนี่เป็นแม่บทของศีล คนเนี่ย อะอยากค้าขายอยากคบค้าสมาคมอะ เหมือนประเทศเราเนี่ย จริงไหม ถ้าไม่มีความเชื่อถือไม่มีความน่าเชื่อถือ ใครอยากจะมาลงทุนล่ะ บุคคลนั้นก็เหมือนกัน ถ้าใจไม่มีศีล ไม่มีความมั่นคงใครจะไปเชื่อถือล่ะ อย่าว่าแต่ผัวเมียเลยนะ ถ้าลองโกหกลองดูสิโกหกเมียเนี่ย นะโกหกครั้งเดียวนี่แหละ ต่อไปการกระทำคำพูดเราจะถูกสงสัยไปตลอดชีวิตเลยถึงเราจะพูดจริงทำจริงก็ตาม เห็นไหมมันเป็นหนทางแห่งความเสื่อม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีศีล อ่าเขาด่าเราก็ไม่เจ็บตายเราก็ไม่เจ็บเพราะเรามีศีล เขาตีเราก็ไม่ตายเพราะเรามีศีลเขาฆ่าเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีศีลนี่ทำไมพูดอย่างนั้น เราเอาศีลจิตใจที่ตั้งมั่น นะอยู่ในศีลยังไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะ เพราะฉะนั้น ศีลนี่แหละคือตัวเราคือใจเรานะ นี่ทำลายศีลก็คือทำลายตัวเรานั่นเอง นะ ทานศีลภาวนาที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความหลุดพ้นหรอกอ่ะถ้าพื้นฐานของใจขนาดนั้นน่ะ นะ อ่าอ่าไม่มีทางมึงอย่ามาขี้โม้เลยเหม็นขี้ฟัน นะ จำไว้ เพราะฉะนั้น เออหลวงตาพูดตลอดไม่มีใครทำร้ายเราได้หรอก มีแต่ความประพฤติมีแต่เรานี่แหละทำร้ายตัวเองทำลายตัวเองเนาะมีแต่ความคิดนี่แหละ หลอกลวงตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะ การเกิดการแก่การเจ็บการตายมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่มีใครฝืนได้ นะเห็นไหม ความชราเนี่ยไม่มีใครฝืนได้โรคชราเห็นไหม เออ นี่มันเป็นอนิจจังแล้วก็เป็นสัจจะด้วย ความตายของเรามันยั่งยืนแล้วมันเที่ยงแล้ว คนมาเกิดมามันต้องตาย มันต้องเจ็บมันต้องป่วย อ่าแต่เรายอมรับมันไม่ได้ นะ ถ้าเรายอมรับได้เราก็จะเห็นธรรมชาติ